วันนี้โกจุ๊บจะพาทุกคนมากินข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่เพิ่งเปิดใหม่ในเมืองภูเก็ตโกจะบอกว่าไก่ร้านนี้เขามีความพิเศษไม่เหมือนกับร้านอื่นความนุ่มที่เป็นเอกลักษณ์ของเนื้อไก่เขาเนี่ยจะมาจากการเลี้ยงเสริมด้วยสมุนไพรและปราศจากสารปฏิชีวนะตลอดการเลี้ยง
โดย
วันนี้ที่สั่งของโกก็จะเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์จานนี้เขาจะสับแยกไก่กับข้าวเพราะเขาจะต้องราดซอสสูตรเฉพาะของทางร้านแบบฉ่ำๆทานคู่กับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวและน้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดคือลงตัวที่สุดจานต่อมาก็จะเป็นข้าวมันไก่ต้มแบบธรรมดาที่ชอบก็คือไก่เมื่อสับแล้วเนื้อกับหนังยังอยู่ติดกันไม่ยุ่ยจานสุดท้ายก็จะเป็นข้าวมันไก่ทอดบวกตับไก่ทอดอ่ะดูจากหน้าตาแล้วกรอบนอกนุ่มในอันเนี้ยไม่เกินจริงทานคู่กับน้ำจิ้มหวานก็ตรงตามสูตรข้าวมันเม็ดเรียงสวยไม่มันติดปากจนเลี่ยนเสิร์ฟมาแล้วหน้าตาน่าทานทุกเมนูเลยน้ำจิ้มมี3แบบแบบเต้าเจี้ยวแล้วก็จะเพิ่มแบบเปรี้ยวเผ็ดมาตามแบบฉบับข้าวมันไก่สิงคโปร์ไว้ทานกับไก่ต้มและน้ำจิ้มแบบหวานไว้ทานกับไก่ทอดอยากจะบอกว่าข้าวมันที่ไม่มันจนเลี่ยนจะช่วยดึงรสชาติและก็เนื้อสัมผัสของไก่ได้ออกมาอย่างเต็มที่ไก่ต้มชิ้นหนาและก็นุ่มมากๆเข้ากันได้ดีมากกับน้ำจิ้มทั้งสองแบบไก่ทอดก็กรอบนอกนุ่มในทานคู่กับน้ำจิ้มหวานคือลงตัวแนะนำร้านทูชูข้าวมันไก่อูมร้านนี้อีกหนึ่งร้านเลยนะครับลองมาแลต้าก็จุ๊บว่ากินดีพิกัดอยู่บนถนนตะกัวป่าเส้นเลียบคลองมุ่งหน้าไปสะพานกอจานตรงข้ามกับโรงแรมซิลเวอร์แล้วมาลองกันนะครับ